สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุยนะคะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็ตื่นแต่เช้าอีกแล้วพี่น้อง จะไปซื้อสังฆทานนะคะ สังฆทานที่แบบว่ามาถวายพระนะ เพราะว่ามื้อนี้จะมนต์พระมาสูตรถอนและกะ เขาเอิ้นว่าหยังก็เลี้ยงพระเพลให้เมรี่อยู่ห้องเมรี่นะคะ แล้วก็เลยสิสูตรถอนอยู่ห้องเมรี่ก็เลย จะเลี้ยงอาหารพระน่ะอยู่ห้องนั้นเลย เพราะว่ามันก็สิเป็นสิริมงคลสำหรับหอพัก ทีมงานก็สินั่งข้างนอกกันพอเสร็จแล้วก็สิให้เพิ่นพรมน้ำมนต์ให้ ทั้งหอพักเลยนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับ ทีมงานทุกคน เรียกขวัญกำลังใจพี่น้อง ก็เลยไปแต่เช้ามื้อนี้สิไปซื้อสังฆทานนะคะ ก็มีพี่สุกัญญาขอบคุณพี่สุกัญญาเลอเดอร์ เยอรมัน พี่น้องขาเพิ่นสมทบมา 1,000 บาทเพิ่นได้โชคกับเมลี่40เมื่อวานนี่ว่าซั่น
สาธุค่ะ โอ้ฮานอยบ่
แม่น
ทั้งอันปกติทั้ง VIP ได้ออกแล้วออกอีก0440
เพิ่นสมทบมา 1,000 บาท
สาธุค่ะ
มื้อนี้กะ พูด ทีนี้ลุยจะเฮ็ดน่ะก็คือที่เว้าไว้ว่าน่ะสิเฮ็ดสังฆทานบ่แม่นสังฆทานนี่เด้อพี่น้อง ก็คือเป็นสังฆทานใหญ่ที่จะไปทำวัดด่านก็คือสังฆทานใหญ่น่ะ มีหยังแน่กะจะมีพวกเสื้อผ้าหน้าแพรพวกของใช้เครื่องครัวเครื่องหยังต่างๆก็คือ ไป ซ้ำออกเฮือนเฮือนหนึ่ง น่ะคือเป็นสังฆทานใหญ่
ทำสังฆทานใหญ่
ที่นั่งอยากได้นะ ก็คือจะเป็นตัวนั้นนะคะ แม่นว่า มือนี่ถือบ่ถือก็สิได้ไปเฮ็ดให้นางเพราะว่าตั้งใจว่าจะเฮ็ดอยู่แล้ว
สาธุค่ะ
แต่ก็สิซื้อซีมอยู่
<laughs> สื่อซีม
เล็กๆน้อยๆ
ขนมหวานอยู่หน้าเพจนะ บางคนไม่ยังไม่เห็นคลิปแม่แม่เอาลงคลิปแล้วนะ แต่ว่าแม่ไม่ได้พูดนะคะ แต่ก็มีแบบใบ้ๆกันนะล่ะพี่น้อง
กะย่านมันขาดเขื่อนอยู่เพราะว่า
อืม
บ่ได้บอกไผกะ
อืม
คือแบบ FC เพิ่นอยากรู้แล้วทีนี้
อืม
เขาก็มองว่า FC เพิ่นกะทำบุญกับนางนำ
อืม
เขาก็เลยอ่ะถ้าแม่นถือก็ถือนำกันไปเบิดซะจังซี่นะพี่น้องค่ะ
ถือว่าเรื่องคนกับไปเฮ็ดบุญน้ำเล่าเนาะ
ก็แล้วแต่ผู้ใดสิมาน ผู้ใดแล้วแต่สิจับตัวนั้นตัวนี้ใส่กันเอา
อืม อันนี้ก็เป็นแนวทางเด้เนาะ
อย่าลืมเลขห้องนะคะ13
เออ
อายุนางกับ33 34 แล้วก็นอกนั้นก็นิลุยเขียนไว้อยู่ ก็ไปดูเอานะคะ กะ คิดว่าน่าจะมันบอกหูจักคือกัน
เราต้องมานก่อนวันนี้เราออกมาทำบุญและบุญใหญ่นะคะ เราก็จะไปซื้อสังฆทาน
มาเมื่อวานก็สิซื้อให้เฮ็ดให้คือเก่าล่ะพี่น้องขอบว่าหมู่
อืม
ตายไปแล้วค่ะ แต่ว่าขอน้ำเฮาเด้สิเฮ็ดจังใดเนาะ
อืม
แต่เลย มันใส่เพิ่นอยู่ดอก เป็นคนก็ขอเบิด มือเบิดเว้นเบิดปีเบิดศาสตร์ เป็นผีแล้วก็ยังว่าขอน้ำเฮาคือเก่า
ว่าอะไรเด้อมันเป็นแม่หักหวานเมลี่เด้ก่อนสิไปมื้อนั้น
เคยขอใดนะมันเคยขอ ก็บ่เป็นหยังหมู่ขอเทื่อสุดท้ายก็ให้คือเก่า ก็วันนี้ก็จะทำบุญให้เบื้องต้นสูตรถอด แล้วก็สิสั่งทีมงานว่าต้องเอิ้นหานางอีกเพราะว่าสูตรถอดออกไปแล้ว ว่าต้องให้นางมาวนเวียนอยู่หัน บานแล้วก็จะทำบุญให้เลี้ยงพระ ทำบุญเลี้ยงพระเนี่ยกรวดน้ำไปให้ก็เสมือนนางก็จะได้กิน นะคะแล้วก็ทำสังฆทานเล็กไปให้วันนี้เบื้องต้น แล้วก็ รดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์เรียกขวัญกำลังใจให้ทีมงานเดี๋ยวไปซื้อสังฆทานกันค่ะ
วันนี้เราก็อยู่ที่ร้านสังฆทานแล้วนะคะ
ทำสังฆทานอะไรดีเนาะ สังฆทานยาบ่อันนี้ยาบ่คะ พวกอันนั้นเพิ่นก็สิ
ดูแบบเป็นถัง
เป็นอย่างเงี้ยมันก็ได้ใช้อยู่แต่ว่า
ถ้าเป็นอย่างนี้เพื่อนก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้ค่อยบ่ค่อยได้แคร์ แต่ก็แล้วแต่เรา
เป็นสิเพิ่นก็ได้ใช้ คันเป็นยาเพิ่นก็สิ ก็ส่วนมากพระก็ไม่ค่อยอ่ะ ยาเท่าไหร่อ่ะ อันนี้เท่าไหร่คะ
300ค่ะ
ไม่สิเอาอันนี้
เราก็สวยแล้วอันใหม่ให้ก็ได้
อันนี้เป็นสังฆทานยาบ่
มันจะผสมกัน
มันมียากับหยังคะ อ๋ออันนั้นเป็นสังฆทาน อันนี้ก็เป็นยา แบบเดียวกันใช่ไหม
แบบเแบบเดียวกันแต่ว่าอันนี้เป็นผ้า
อ๋อ อ๋อนี่เป็นผ่าน้ำฝนครับ
ใช้งานได้จริง
เอาอย่าง
เป็นผ้า
น้ำฝน เอา
ก็อันนี้สองก็ได้อาสนะสองก็ได้
อันนี้สองอาสนะสอง
นี่นะคะเราก็ซื้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ 4 ชุด
ไม่ได้ไม่ได้เปิด เอาอันดีที่สุดในร้าน อันดีที่สุดแพงที่สุด
ใช่ค่ะ